มาซื้อขนมจีนครับ อยู่บนยอดดอนชีนะครับ นี่ป้ายเพิ่น ข้าวปุ้นซาวนะครับ แต่ว่าข้าวปุ้นซาวในวันซาวบาทได้ อันนี้เงินหลายบาทอยู่
แล้วสะพานลอย
<laughs> แถวสะพานลอยใกล้บ้านผม บ้านผมตรงนั้น บ้านตรงนั้น นี่นะครับเนาะไปซื้อราคาถูกๆ เอาหนาผมมาขาย <laughs> เพราะว่าส่วนลดนะครับ ขอบคุณที่รับชมมีน้ำยาปลา น้ำยาหลายอย่างครับนี่ล่ะเนาะ อ่าเราบีบเบิ่งสดๆนะครับเห็นบ่นั่นล่ะ นี่ล่ะ
ที่ปลาแดก
กะทิยังก็มีหลายอย่างมีผักลวกให้พร้อมนะครับให้แบบสุกนะครับ
ดิบก็ได้
สุกจริงๆยุบยุบเองก็ได้นะครับ แล้วแต่เพิ่นแล้วแต่อารมณ์คนคนขาย คนขายอยากเฮ็ดอย่างไหนก็ได้จังซั่น นี่
สุกก็ได้ดิบก็ได้แล้วแต่ผู้ซื้อ
แล้วแต่คนซื้อนี่ผักพลายนะครับ ผักพลายหรือผักพะยองเพิ่นก็เฮ็ดไปซั่นอ่าโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ที่บ้านมายอดบัญชีนะครับยอดบัญชี อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ปังพาไปเจ้าใหม่